หลังจากนุ่นดำดงค่ะได้ออกมาไลฟ์สดทั้งน้ำตาประกาศขอลาออกจากคณะลิเกศรรามน้ำเพชรเพราะรู้สึกทุกอย่างเปลี่ยนไปมีความอึดอัดไม่สนุกในวงไม่มีใครคุยด้วยแม้แต่หัวหน้ารู้สึกทำงานลำบากและพยายามปรับมาหลายเดือนแล้วนั้นค่ะขณะที่แม่น้ำหนึ่งแม่ยกเบอร์หนึ่งของนุ่นดำดงได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุค่ะว่าอย่าถามเลยว่าทำไมดำดงออกนี่ก็นั่งดูไลฟ์พร้อมทุกคนแหละแต่สำหรับฉันอาจจะแค่น้อยใจกันไหมเดี๋ยวเขาก็ต้องได้คุยกันท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นดำดงค่ะแต่ก็ได้มีชาวเน็ตคนหนึ่งค่ะได้เข้ามาคอมเมนต์เชิงต่อว่าส่วนหนึ่งผมว่าน่าจะมีส่วนมาจากแม่ด้วยเวลาเกิดอะไรชอบไลฟ์สดด่าคนในวงเขาใครเขาอยากไปคุยด้วยล่ะเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นมาไลฟ์สดด่าเขาอีกถ้าบอกว่าเป็นการน้อยใจกันแล้วมานั่งไลฟ์สดมันก็ไม่ควรปะถ้าน้อยใจกันก็ไปคุยกันสิไม่ใช่มาประกาศแบบนี้ให้คนเขามองว่าคนในวงไม่ดีไม่คุยด้วยด้านแม่น้ำหนึ่งก็ได้ตอบกลับค่ะว่ามุมนี้หนูพูดไม่ใช่ว่าหนูพูดว่าใครนะคะแต่หนูพูดเพราะหนูจ้างมาดูแล้วมันไม่สนุกเหมือนที่เราเคยไปยืนดูตามวัดหรือตามงานคนอื่นแล้วคนในงานคนอื่นก็พูดว่าไม่จอยแต่ในส่วนที่น้องออกมาไลฟ์หนูก็ได้เข้าไปดูกลางๆไลฟ์แล้วไลฟ์ก็ฟังสดเหมือนทุกคนแหละค่ะแล้วที่หนูพูดว่าน้อยใจกันเพราะหนูยังอยากเห็นน้องเป็นลิเกต่อไปค่ะ